เป็นหยังคือโศกคือเศร้าแท้
ช่วงนี้กินข้าวบ่ได้ ผู้บ่าวบ่เว้านำ กินหยังก็บ่ได้ กินข้าวบ่ได้มาหลายมื้อแล้ว
ผู้บ่าวบ่เว้านำ โอ้ กล้าเว้าเนาะ
กินข้าวกินน้ำบ่ได้มาหลายมื้อแล้วอ้าย
โอ้ แต่ละตนสัตว์เนาะอีหล่าเอ้ย อ้ำ โอ้ นี่บ่กินข้าวบ่ได้
ข้าวบ่ได้เนาะ
กินได้แต่หมูกระทะ
ใช่ กินได้แต่หมูกระทะ
พุ่น คำท้องปั่นยังไงเข้าไปได้อยู่พุ่น บ่แม่นดอกว่าผู้บ่าวเว้านำนี่ แซ่บ
กินข้าวบ่ได้ 3-4 มื้อแล้วอ้าย
แล้วตัวเนาะ พ่อจะจ่อยขึ้น จ่อยขึ้น อึ้งลึงลึงขึ้นมาข้าวต้มมัดเลย ลุย